น้องทอมมันใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเอ้ย
ขอท่า
ยี่สิบยี่สิบครับพี่น้อง
ขอ
ยี่สิบยี่สิบ
ขอท่าลุงอีสานเนอะเฮ็ดตะไลมาแข่งกันเด้อลุงอีสาน
เออ พี่ลุงอีสานมักมัวนะครับน้องเพียวว่าเฮ็ดตะไลมาแข่งกันได้ครับพี่น้อง
บ่ไฟตอกมือก็ได้ครับ บ่ไฟตอกมือก็ได้ครับ ขอท่าพี่ลุงอีสานมักมวนนะครับ
เออ
น้องเขาชื่อไหนก็ได้
ลงมาเอาแก้วมือไหนจัดไปเนาะไอ้ลุงเนาะเอ้า
เพียวเพียวเพียวเจอไปทางนู้นนะเพียวเจอเจอไปทางนู้นนะ
<laughs> เป็นไงน้องทอมจูดเองมื้อนี่
โอ้ ไม่มั่นใจครับ
บ่มั่นใจ
มันว่าแตกดอกมันเป็นรถเดียวกันอยู่
บ่ย่านมันย่านเฮาโยนไปแล้วมัน
บ่ล่มไปสิจับหมาไว้หมาสิเรียนเลย
มัน มันสิตกแหม
บ่ตกบ่ตก
เอาน้องทอมครับผมบังแรกครับผมคิดว่าสิขึ้นคือบ่ขึ้นครับบังแรกในชีวิตครับ
คิดว่าตกตกโป๊กลงนี่แหละครับ
<laughs> พี่น้องครับผมมาเบิ่งกันครับน้องทอมจุดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเปิดไปดิ ไปแล้วพี่น้อง ไปดิ เปิดพี่น้อง ไปดิ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะครับผู้ใดยังบ่ทันตายสวัสดีครับทุกคนครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องเฮากับสิพา
สวยดี
มาตามคำเรียกเรียกร้องของหลายๆคนนะครับพี่น้องบอกว่าเฮ็ดบั้งตะไลให้เบิ่งนะครับไอ้ท็อปว่าซั่นครับพี่น้องนี่ครับมื้อนี้เฮาก็มาครับผมตามคำเรียกร้องครับพี่น้องตามคำขอครับสร้างติ๊กนี่ครับผมกำลังอัดตะไลครับเทียแรกว่าซั่นล่ะครับเอาแล้วครับพี่น้อง
พอเต้นซ้ำ
สร้างติ๊กเรียบร้อยครับพี่น้องอัดแล้วแล้วครับผม
กำมือนกำมือ
มันลุ้นครับพี่น้องเป็นยังไงครับผม มันใจจักเปอร์เซ็นต์นี่ว่าสิงามคือบ่งามเนี่ย
ฮะ
งามบ่คิดว่า
สองเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอย่าว่าความมั่นใจหรอก
<laughs>
เอาเบิ่งเอาโลด
เบิ่งกันครับพี่น้องกำลังสิคอออกครับผม
จับอันบล็อกไว้สิออกให้
ครับพี่น้องอืมเอาขึ้นรีบบังสันล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหายหาย
บังไฟบังตะไลเสียพี่น้อง
เฮ็ดอย่างนั้นวะ
เอาพี่น้องเทออกแล้วครับผม
เฮ้ยต้องมาดีเด้อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยออกแล้วพี่น้อง
ฮึบฮึบ
เงื้อคือบ่เป็นคอแล้วบัดนี้เนี่ย
คือบ่เป็นขอวะ
เปลี่ยนอยู่เป็นคอร์ดน้อยๆครับแม่นบ่ครับ
คอนิดหน่อยพี่น้องครับผม
ใส่ได้วะ
ได้แล้วเนาะ
อุ้ยเป็นไดเป็นได
พี่น้องครับผมเป็นคอนิดหน่อยครับผม
บ่พ่อเป็นพ่อเป็นล่างๆ
เป็นไดเขาเฮ็ดกัน
แมนพวกล่างๆพี่น้องกับพ่อได้ใส่ได้อยู่ครับเนี่ยครับเป็นคืนอยู่
อ่า ว่าอย่าว่าพ่อใส่ได้งาม
ถ้าเบิ้งของผมพี่น้องให้นี่สิอัดให้เบิ้งครับผม
โอ้งามอยู่ซะแล้วเนาะ
บังแรกในชีวิต
จับเบิ่งดูจับเบิ่งดู
สร้างทีครับพี่น้อง
ของคอ
อัดบังแรกในชีวิตครับผม
อัดคอคอ
เอา
ใส่ใส่กันมึงด้วยอ๋อ
คือมันบ่โปมันดีแล้วเด้ปัญหาน่ะ
เทียบใจกันเทียบใจกันเทียบใจกันเลย
เป็นขออยู่ขอล่างๆน้องทอมกับสีมาเฮ็ดบังตะไลให้เบิ้งครับพี่น้องนี่ครับ
มันบ่โปมันดีแล้วเด้
สำนีเนาะ
แมน
ว่าขนาดเจ้ากำลังรวดก็ค่อยยืนให้จับเหรอ
อันนี้ สิเลื่อยเถียดครับพี่น้องเลื่อยเถียดบังตะไลครับผมเถียด ยุ่มปิดหัวปิดท้ายบังตะไลนะครับพี่น้องนะครับคือเถียดไม้ครับผมใส่ไม้ยังก็ได้เฮ็ดครับพี่น้องครับผมกระเดาไม้ยูค่าก็ได้เบิดครับพี่น้องอันนี้เป็นไม้ยูค่าครับพี่น้องครับผม เถียดบังตะไลครับผม
ดีที่สุดคือไม่ยุค่ามันนี่แข็ง
ไม้ยูค่ามันแข็งครับนี่ครับขั้นตอนแรกครับพี่น้อง
มีเสียกไว้
เลื่อยเถียดครับผมสองเถียดครับผมปิดหัวปิดท้ายครับผม นี่ครับสร้างติ๊กนี่เฮ็ดหยังครับ
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่ครับตอนนี้ขั้นตอนยังครับเนี่ย
โอ้ยน้องมันว่าอั่น เฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดหยังเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดล่มบ่
เฮ็ดล่มนะ
เฮ็ดล่มให้การ์ตูนโดด
แม่น
เฮ็ดล่มเฮ็ดล่มให้แต่เก่ากับทหารครับโดดล่มแต่อันนี้บ่แม่นทหารกระโดดได้ครับผม
ลืมมา
บั้งตะไลกระโดดล่มครับพี่น้อง น้องทอมครับผมมาฮอดแล้วพี่น้องครับผมนี่ครับขั้นตอนต่อไป ตอกเถียดพี่น้องครับผมนี่ครับเถียดบั้งตะไลเฮา เขาเอิ้นปิดหัวปิดท้ายพี่น้อง
มันคือบ่ซ้ำกันนะ
เคยเฮ็ดบ่นี่น้องทอมเคยเฮ็ดบ่นี่
บ่ครับ
บ่เคยเฮ็ดว่าซั่นนะครับ
เออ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 นี่
เอาแล้วพี่น้องครับผมน้องทอมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้องครับผม ไม้ห้องตอกปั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 กปะ เป๊ะพี่น้อง ไหนรายการว่าน้องทอม
เรียบร้อย
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่หันมาเบิ่งแหน่ นี่พี่น้องตอกเมื่อกี้เป็นจังซี่ครับผมอืม
จับจุดเด้อจับจุดเด้อผู้ใดเด้อ
โอเคครับผม
ว้าวบ้านเนี่ยกันวางสัน
บาดเลย <laughs> มึง
อันที่เขาหามึงต้องลองมาไว้ดิ
บังแต่ไล่เจ้าของแต่ว่าบ่กล้าจับจุดว่าซั่นล่ะครับพี่น้อง
อันเซ่อันเซ่อันเซ่ไหนนี่
ใส่อันใดนี่
ไอ้ยังอยู่
นี่บล็อกแต่ไล่เฮาครับพี่น้องครับผม
มันอันนี้เหรอมันนั่น
เบิ่งข้างในบล็อกแต่ไล่ครับเป็นยังไงครับ
ใส่ใส่ใส่ยังที่วะ
ไอ้เขาผิดเหรอ
ฮะ
เอาไหมดึงออกมาได้เสร็จนั่น
บอกไอ้
นี่
นี่ครับพี่น้อง ภายในบล็อกบังตะไลครับผม
บ่ต้องเฮ็ดจังซี่ก็ได้มันง่าย
เอา
จังซี่บ่จังซี่บ่
ครับขั้นตอนนี้น้องท่อมก็เอาหัวบังตะไลหกหุ่นยี่สิบเส้นครับพี่น้องขนาดหกหุ่นครับพี่น้องครับผมอันนี้ท่อตายยังครับน้องท่อมท่อเนี่ยเหนียวดีขนาดเว้ท่อเหล็กเขาเนี่ย อันนี้ก็บ่รู้นะครับว่าท่อท่ออย่างครับผมท่อแป๊บเลยครับเหล็กแป๊บนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งไม่พี่น้องนี่ครับ
ทอ
เหล็ก
เบิ่งจอหูเบิ่งเบิ่ง
ดีเหล็กทนพี่น้อง
เบิ่งจอหู
เออเป็น
เอาพี่น้องครับผมเอา น้องท่อมก็อัดไปครับพี่น้องเบิ่งทางจอหูครับพี่น้องนี่ครับ
แบบไงห้อมเลย
นี่ครับพี่น้องจอหู
อันนี้คือตะไลขัว
ไล่ขัวครับพี่น้อง วัดจากกึ่งกลางมาสองเส้นครับเจาะเอียงนิดหน่อยครับผม
ไอ้จูดเลย
ได้แล้ว
ก้นหอมเลย
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ของไอ้จูดอัน
อันอยู่ตรงสิ
นี่ครับผม
นี้เลย เออไอ้จูดสิ
ครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมบังตะไลครับ
อันนี้กงโซ่อันนี้กงธรรมดา
ครับ กงโซ่ครับพี่น้องบังตะไลบังนี่กงโซ่ครับผม เป็นหยังคือเจาะหูสองหูครับน้องเพียวครับ
อันนี้ปล่อยลมครับอันนั้นบ่มีลม
อ๋อพี่น้องครับนี่ครับผม อันนี้หูเจาะอยู่ไปปลายบังตะไลครับผมคือเจาะหูไว้แต่ใส่ลมนะครับเนาะนี่ครับลมบังตะไลเฮาครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหูระบายหูขับมันครับพี่น้อง
กล้องมาเนี่ย
เวียนลมเวียนลม เบิ่งเวียนลม
ครับพี่น้องอันนี้คือหูมันเนาะ
ใส่เต็มเลยวะนี่
ใส่เต็มแล้วเพราะ
เจาะเอียงเอียงพี่น้องครับการเข้าหูบังตะไลครับพี่น้องครับคือห่างจากระหว่างกลางมาประมาณจักเส้นสองเส้นบ่เนี่ยประมาณสองเส้นครับพี่น้องเราก็เจาะหูเอียงเอียงครับผมถ้าเจาะเอียงแห้งไรมันก็สิ ขึ้นรอบกันแห้งรอบกันขึ้นบ่สูงพี่น้องผู้ใดมักจัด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 ทีทีก็เฮ็ดหูเอียงพี่น้องผู้ใดมักขึ้นตรงๆคือยังบังไฟเนาะพี่น้องก็จัดจัดจัดรอบบางห่างขึ้นสูงๆก็เฮ็ดหูตรงๆแน่พี่น้องครับผม
ส่วนมากตะไลหูลมใส่อันตะไลสีอยู่ที่มันขึ้น
อ๋อ
มันสีอะไรใจ
แมนแมนนี่ครับพี่น้องครับผมน้องท่อมกับทางพี่กะ
อันนี้บังไฟครับ
นี่ก็มีบังไฟ
หูสีก็ซ้ำกันแล้วก็บังนิ้ว
นี่ครับผมบังไฟหน่อยครับพี่น้อง
เบิ่งตัดนี่มันหลุด
เบิ่งเลยครับพี่น้องบังไฟเฮา หลายบังพี่น้องมื้อนี้สิไปจุดครับมื้อนี้จุดบูชาน้ำพระเจ้าครับพี่น้องบังนี่ขนาดหนึ่งนิ้วครับผมบั้งไฟขนาดหนึ่งนิ้วครับ นี่น้องท่อมกำลังสิ เอาเขาบล็อกแล้วพี่น้องเอาหัวบั้งตะไลเขาบล็อกแล้วครับผม
บ่ไอ้โดนเปลี่ยนน้ำ
บ่เขา เฮ็ดบ่เป็นเลยครับเทียแรกเนาะน้องท่อมเนาะ
ใส่บ่ตกเลยบ่
ว่าแล้วได้แล้วกู เฮ้ย
นี่ครับผมนี่คือการอัดครับผม
กูเบิ่งไฟอยู่นะฮะ ไอ้
ตะไล
สี่หัว
ยัง
ครับผม
บังไฟอยู่สี่หัวบังไฟอยู่
กูเบิ่ง
อัดตะไลซุมื้อนี้แบบสมัยใหม่ครับพี่น้องคือ
หุบปาก หุบปากอยู่นี่ หุบปาก
ย่างดีเลยครับผมมีแท่นอัดย่างดีครับผมอ้าวนี่น้ำน้องท่อมมานี่นี่ถ้าเบิ่งน้องท่อมครับผม
เอาใส่เดียวอ่ะเอากาแฟเย็นได้
ไม่ได้จำมือกันหูมันใส่กัน
นี่ครับพี่น้องน้องท่อมน้องท่อมก็ใส่มือลงไปซัดแรกครับพี่น้อง นี่ครับผม
นี่เอ็มซี
อันนี้คือมือตะไลครับเนาะพี่น้องนะครับคือสร้างติ๊กอัดไปเมื่อกี้แหละครับพี่น้อง
หูเนี่ย
นี่พี่น้องเอ้ย มือแห้งพี่น้องมือแห้ง
หูนี่จับได้มือ
น้องท่อมครับผม ซัดแรกในชีวิตครับผมแล้วก็เทียแรกในชีวิตที่อัดบั้งตะไล ครับพี่น้อง แม่นบ่ล่ะน้องอิหยังล่ะนะ <laughs> เอาพี่น้องครับผมจะเบิ่งน้องท่อมสิอัดออกมาเป็นยังไงครับพี่น้องครับผมแม่แรงยกมือครับพี่น้อง
ข้าวๆกับตัวนี้แหละวะแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ใส่รวดว่าจะใส่มันเต็ม
ครับพี่น้องตอนนี้ก็คือขั้นตอนครับผม ติดติดลมตะไลเนาะแม่นบ่น้องเที่ยว
ครับเฮามัดสนีแล้วเวลาพับเฮาก็มันจะมีเหลี่ยมของมันถ้าเป็นลมแปดเสาก็คือเฮามันได้เหลี่ยมเฮาจำสิได้
ลม นะครับพี่น้อง คือลมนะครับมัดใส่กรงตะไลเรียบร้อยครับพี่น้องอันนี้คือเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคการมัดลมครับผมพับลม
ครบเหลี่ยม เฮาก็พับออกมาจังซี่ครับอันนี้คือเฮ็ดให้เสือกมันบ่พันกัน
อ๋อ เฮ็ดบ่ถูกสูตรนี่บ่กลางบ่ครับน้องเพียว
กลางคือเก่าแต่ตัดตอนที่กลางต่ำกลางสูงก็ได้
กลางคือเก่า อืม ห่อใส่กระดาษครับพี่น้องหากระดาษมาห่องครับผมกันไฟเนาะนี่มันน้องเพียว
ครับ
กันความร้อนจากเหล้าเหล็กนะครับเนาะ
กระดาษเฮาพับแค่นี้พอครับพับแค่ครึ่งนึง
อืม
เฮาก็พับซ้ายขวา
ดีครับอ๋อให้มันหนาๆมองใส่เหล้าตะไลครับผมห้องมองหนาๆไว้ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง ติดใส่หัวตะไลครับพี่น้องมาเนี่ยหัวคือข้าง คือหัวหัว
ซื้อข้างเราครับเราฟังสุด
หัวหัวข้างๆอ๋อแนวบางสีพี่น้อง
ใส่เสือกตอนนี้เราบ่มีเสือกฟางเราเสือกนี่ก็ได้ครับ
อืม
จำเป็นจำเป็น
จำเป็นครับพี่น้องบั้งตะไลกลางร่มครับผมพี่น้องนี่ครับผม
เบิ่งทางที่สิจูดครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดขอเข้ามาครับพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดตั้งไกลพี่น้องครับผมฮอดบ้านโนนเมืองครับผมนี่ครับมาหาน้องเพียวเฮามื้อนี้สร้างตะไลเฮาครับพี่น้อง
ผู้ก็มีอยู่เด้อบ่ได้อยากได้สั่งผู้
ครับผม สร้างผุสร้างตะไลครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็สั่งได้ครับพี่น้องครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมถ้าผู้ใดสนใจอีหลีเนาะน้องเพียวเฮาเฮ็ดบั้งไฟเฮ็ดตะไลเฮ็ดผุขายครับพี่น้องอ๋อนี่นะครับเจาะหูเมื่อกี้นี่
มันมันใหม่มานี่พันจุดฟังนี่
อ๋อ
ใหม่มามันก็สิมาฮอดนี่มันก็สิหลุดพอดีครับ
อ๋อครับพี่น้องนี่ครับคือเจาะหูไว้สุดๆมันเนาะเจาะไว้แต่ใส่เสียกพี่น้องเอาเสียกมาไว้ซื้อหูย่ามมือเหมือนไหมมาหอด
ครับ
ไฟมันไหมมาหอดสุดๆปุ๊บมันสิทางออกหูปุ๊บมาถึกเสียก โอเคครับพี่น้องรู้จักระบบการทำงานมันแล้วครับผม
มันตัดสาดด้วยนะนี่
ครับพี่น้องถ้าเบิ่งครับ
ว่าเขาเลย
ตะไลสร้างตีครับบังแรกในชีวิตครับพี่น้อง
ต้องจูงสิเด้
อัดเองจูดเองครับพี่น้องตะไลติดลมอัดแม่แรงครับพี่น้อง
จับเหมือนฟังมันไม่ล่มมันค่อยจุดไง
นี่ครับผมเอาพี่น้องถ้าเบิ่งกันครับพี่น้องเป็นยังไงครับน้องท่อมครับ
จับ
หอดเครื่องไปครับ อื้อเครื่องไป
บัว
บ่ เอาพี่น้องจะเบิ่งกันครับพี่น้องพี่น้องเรียบร้อยน้องทอมมึงนะครับบังแรกในชีวิตครับผมตะไล ถ้าเบิ่งพี่น้องครับผมมื้อนี้ไผสิมาน
สัตว์แหลบสัตว์แหลบก็ต้องอันเนี่ยสัตว์แหลบสัตว์หน่อย
ผู้ใดไผสิมานพี่น้องถ้าเบิ่งครับผม ครับพี่น้องเขาก็เฮ็ดบังตะไลเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ แต่ละคนครับพี่น้อง
สี่หูเรียบร้อยแล้วครับ
สี่หูเรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้องคือบังตะไลเขาครับทั้งเบิดสี่บังครับมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับผม บังตะไลครับผม นี่เป็นของผมครับบังสีน้ำเงินครับผม
แม่คนนี้อยู่เรื่องหอยยัง
อ่ะโอเคครับพี่น้องถ้าเบิ่งอยู่ตอนจุดเนาะพี่น้องว่าจะขึ้นครับบ่ขึ้นครับพี่น้องบังแรกในชีวิตครับผมบังตะไลครับผมอัดแม่แรงครับผมไปเบิ่งกัน
ผมพูดได้หนิแม่
ครับพี่น้องครับผมเขาเห็นบังตะไลเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเขาก็จะไปจุดบังตะไลครับพี่น้องเมื่อนี้ครับผมนี่ครับบังตะไลเขาครับพี่น้องทั้งเบิดสี่บังครับผม
สี่บ้างครับ
จุดเองพี่น้องจุดเองพี่น้องครับผมเมื่อนี้
บ่เสียบ่เสีย
พี่น้อง
เสียจุด
มามาขับรถพี่น้อง
มาแม่
มากับรถ
ไว้มึงจะบอกให้
เฮ้ยวางกันดิ
ครับ ครับพี่น้องครับผมมื่อนี้เอากะไปจุดอยู่หน้าน้องเพี้ยวครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันมาขี่รถได้ไหมมันมาครับรถ
หลัง หลังจากที่เฮ็ดบังตะไลเสร็จพี่น้อง เฮ็ดบังตะไลเสร็จไปแล้วสี่บังพี่น้องคนละบังเลยครับ มื่อนี้กับมาจุดน้ำกันน้องเพี้ยวครับผม
ครับผม
พี่น้องครับผมสุดยอดครับผม
ติดตามครับ ลุงขี่ซาเล้งนี่แหละครับครับ
นี่บังตะไลเอาครับพี่น้อง
ติดตามครับ
น้องทอมมันใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเอ้ย
ขอท่า
ยี่สิบยี่สิบครับพี่น้อง
ขอ
ยี่สิบยี่สิบ
ขอท่าลุงอีสานเนอะเฮ็ดตะไลมาแข่งกันเนอะลุงอีสาน
เออ พี่ลุงอีสานมักมัวนะครับน้องเพียวว่าเฮ็ดตะไลมาแข่งกันได้ครับพี่น้อง
บ่ไฟตอกมือก็ได้ครับ
เออ
บ่ไฟตอกมือก็ได้ครับขอท่าพี่ลุงอีสานมักมวนนะครับ
เอาหน่อยถือถือถือ
เออ
น้องเขาถือไหนก็ได้
ลงมาเอาแก้วมือไหนจัดไปเนาะไอ้ลุงเนาะเอ้า
บ่บ่ได้อยู่ได้อยู่
บ่ทันไทยทันผู้ชมเลยวะ
ครับไปเบิ่งกันพี่น้องไปเบิ่งกันอยู่หม่องจุดครับพี่น้องบังตะไลไปเบิ่งเลยครับพี่น้องไป
อย่ามาจังสันจังที่เถอะ ทหารสีบ่ได้ไป อันนี้บ่ได้ไปทหาร
พี่น้อง
เบียกไปอยู่ เนี่ยเบียกแค่ยังมาอยู่เนาะ
พี่น้อง
ลำบากก็อยู่ตรงนี้
เป็นไงสันติครับเพื่อนครับ
หักเลย
สุดยอดเลยครับ
โอ้ยกินฮอนอีแม่กูดิ
ยังไงถึงกันเลยวะ
โอ้ เยอะดี พี่น้องเอ้ย ได้จุดบนนอกบางสไลด์กูเนาะ ได้เฮ็ดจังใดเกาะ
ไฟหลายร้อยมือ
ครับพี่น้องเฮาก็มาฮอดหม่องจุดแล้วครับพี่น้อง
ไหลเลยว่าได้ลิ้นเนี่ย
เอาครับจุดลงสีเด้อตะไลครัว
เฮ็ดจังใดครับจุดเวลาจุดครับผมมีครับ
ตะไลครัวนี่จุดลงสีกำนี่
สนวนสันๆเนาะ
หูหูไฟไปทางหน้าซีดไป โอเคครับ
จังเชียนมาจังเชียนมา
เดี๋ยวน้อง
มามามาเบิ่ง
ไอ้ก็บ่รู้กันไปถามเขา
จุดปุ๊บ
ไปเลยเอาครับพี่น้องนี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันครับผม สร้างที่กำลังเฮ็ดชนวนครับผมนี่ครับ
ช่วงนี้ชนวน
เฮ็ดเป็นบ่เนี่ย
เด้อเด้อ
เอาพี่น้องชาวเบิ่งกันครับน้องเพียวกับสิจุดบังแรกนะครับ
เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยวเจอไปทางนู้นนะเพี้ยวเจอเจอไปทางนู้นนะ
<laughs> เป็นไงน้องท่อมจุดเองมื้อนี่
โอ้ ไม่มั่นใจครับ
บ่มั่นใจ <laughs> เอาครับพี่น้องน้องเพียวกับสิจุดให้เบิ่งแล้วพี่น้องเอาบัดนี้ มาอยู่ไกลเด้อวะบ่เคย ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
ได้จะ
ปาดพี่น้องครับผม
อันนี้อ่อนจังไรวะ
พี่น้องไปแล้วครับผม
มันอ่อน มันติดซะ
ตก ตกใส่ละพี่น้อง รีบเลยพี่น้องรีบเลย
โอ้ยขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
ขึ้นอยู่พี่น้อง
บ่เห็นแล้วบ่เห็นแล้ว
นี่นี่ปั่นลงมานี่
บ่เห็นหรอ
ลงอยู่น้องเพียวเห็นอยู่พี่น้อง
นี่ปั่นลงมาเห็นบ่นี่
ของน้องเพียวเห็นพี่น้อง
เขาบ่เห็นหรอ
หมุนลงมานี่เห็นบ่นี่
น้องเพียวขึ้นพี่น้อง
อ๋อหมุนลงมาทีดีทีลีอยู่เนี่ย
อ๋อนี่อ๋อเนี่ย
สั้นทีดีทีลีลงมาเนี่ย
ของน้องเพียวขึ้นพี่น้องโอ้นี่นี่นี่
นี่เอ้า
ปั่น
ก็เมียบวะ
คือเมบวะวะเจ้
ปั่นแหมมันปั่นแหมปั่นเราจะจัด
เออก็ปั่นลงมาสิวะ
โอ้ปันงามพี่น้องปันลงงามพี่น้องนะครับเนี่ย
สแบงเลยเออปั่นดีดีวะ
ลงซาพี่น้องนะครับอู้ยปันงาม เป๊ะ
แม่
สนวนไหนวะ
น้องเพียวเดี๋ยวมาสัมผัสเนี่ยมันคือหมุนลงดีแท้เมื่อกี้เนี่ย
ผมมันผู้เฮ็ดโกงบิดครับ
เฮ็ดกงบิดเนาะหมุนลงดีเนาะน้องเที่ยวเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ถือว่าผ่านพี่น้องลงซาเนาะครับเนาะ
อันนี้อันนี้มันใช้ได้ป่ะฮะ
ได้คือกัน
เอาถ้าเบิ้งพี่น้องครับผม
มันนี่บิดแม่งอีป่ะ
บ่มั่นใจไหม
บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ
บางแรกในชีวิตพี่น้อง
ไปอยู่ไกลแล้ว
มันว่าแตกดอกมันเป็นรถเดียวกันอยู่
บ่ย่านมันย่านเฮาโยนไปแล้วมัน
บ่ล่มไปสิจับหมาไว้หมาสิเรียนเลย
มัน มันสิตกแหม
บ่ตกบ่ตก บ่หันยังบ่ตก
เอาแล้วครับพี่น้องสร้างติ๊กคิดยากแล้วพี่น้องครับจุดตะไลครับพี่น้องครับสร้างติ๊กทำใจอยู่ครับน้องท่อมสิจุดก่อนครับพี่น้อง
ยับไปยับไป
<laughs> ความรู้สึกเป็นยังไงครับเดี๋ยวหมาหมาไม่จอบแล้วหมานี่
เชีย เสียวเสียวเป็นเสียวเสียวเป็นเสียวเสียวพี่น้อง
หมาไม่จอบแล้ว
เป็นเสียวเสียว
จะพึ่งเดินหาก่อนหมามันไม่จอบน้องท่อม
มันสิไล่
เอาน้องท่อมครับผมบางแรกครับผมคิดว่าสิขึ้นคือบ่ขึ้นครับบางแรกในชีวิตครับ
คิดว่าตกตกโปกลงนี่แหละครับ
<laughs> แต่ไล่บางแรกในชีวิตครับน้องท่อมครับผมเอาพี่น้องมาเบิ่งกันครับผมพร้อมไหมครับ เอาเลยน้องท่อมครับผมพร้อมเราจุดเลยครับผม
เดี๋ยวอีเรื่องนี้ไปใส่
ไปก่อนครับพี่น้องผม ไปก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับผมมาเบิ่งกันครับน้องท่อมจุดแล้วครับ เอาขึ้นพี่น้องขึ้น ขึ้นขึ้นพี่น้อง
เป็นไปทั้งท่าน
ขึ้นพี่น้องขึ้นอยู่
ไหลลง
ไปแล้วพี่น้องขึ้นอยู่พี่น้องพูดนะ
มันสอดมันสอดมันสอด
ไหลไหลลง
โอ้พี่น้องครับผม
มันมันสอดมันออกกันทั้งๆมันมันออกมองมันมันอะไรบุ
โอ้
อีพออีเมียกูเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
เป็นยังไง เป็นยังไงแล้วครับขึ้นอยู่
อุ้ยขาสั่นเบิดเลย
มันมันดึกลมพอดเดี๋ยวไหนมันสู้จังไรก่อน
หัวใจเสียไว้ดำน้องท่อมครับพี่น้อง
ไหนมันสู้จังไรก่อน
อ๋ออยู่นี่เมื่อกี้นี่
เมืองสร้างติ๊กครับผม
เอาเลยเอาเลยมันสู้จังไรก่อน
เอาเอาละครับสร้างติ๊กครับผม สร้างติ๊กครับผม
มัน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 จุดลมพอด
เฮ้ยเฮ้ยเปิดไปดิ ไปแล้วพี่น้องไปดิ เปิดพี่น้อง ไปดิ ไปดิ
โกงมันบ่วะ
ไปพี่น้องครับสร้างติ๊กขึ้นสูงพี่น้อง
อ๋อลมบบกลางครับ
เอากลางอยู่
ไม่ต้องไปขึ้นจันวะ
ไฟลมแล้ว
เฮ้ยกลางลมพร้อม พี่น้องของสร้างติ๊กกลางลมพี่น้องครับโอ้
อย่างน้อย
พี่น้องครับผมของสร้างติ๊กหมุนลงมาน้ำกันนี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับ
หูมันเอียงหน่อย
โอ้สร้างติ๊กคือเฮ็ดดีแท้
เหลี่ยมตาเว้ย มือช่วงนี้มันอ่อนว่ะต้องได้แก้มัน
สร้างติ๊กเฮ็ดดีแท้สร้างติ๊ก
รักจริงดิป้ายดีก็มูอีก
นี่ครับพี่น้อง
ไว้เคียงย่างดี
ลงมาแล้วครับกลางร่มนี่ครับพี่น้องเห็นน้ำกันไหมครับ
อ้าวบ่บ่บ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอย่าข้าง
เอ้ย วิบเอ้ย
มา เฮ้ย
สุดยอดครับพี่น้องสร้างติ๊กเขา
ผมเอาตรง เฮ้ยไฟดีเว้ย
ก็เหลือแต่ของผมครับพี่น้อง
สร้างท็อปได้วันนี้เลี้ยงสร้างท็อปมาเลย
ฮะ
เลี้ยงตะของสร้างท็อป
หูมันเอียงหน่อยหูมันเอียงหน่อยรู้จักแล้ว
แต่บั้งไฟถึงบ่ดีวะ
น้องเพียวจุดเลยครับน้องเพียวครับ
จุดเลยสิ
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
มามาเข้าจุดเองไหม
เออ สร้างติ๊กกำลังมั่นครับพี่น้องครับผม
เฮ้ย
จุดเองวะ
หูมันเอียงหน่อย บ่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 มันก็จุด
เอาแล้วครับพี่น้องที่นี่ครับผม
บ่
จุดแม่เอา
ขึ้นดีครับผม
หูมันเอียงหน่อย
สร้างติ๊กเอาอีกแล้วครับเนี่ย
เอาอีกรอบพ่อด้วยความบ่ตื่นเต้น
เอาอีกจักรอบครับผม ว่าตื่นเต้น
เอ้า จังว่าได้เนาะเนาะเดี๋ยวเนาะ
เอาคือ เฮ้ยทำไรนี่ดิ
เนี่ย
เห็นบ่ว่าเป็นเทียไทยอารมณ์เป็น
ครับเจออะไรนี่เห็นบ่
เออเจิดเออเออดึงใส่ละแมน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แมนนั่นแหละ
จังไหนให้มันไวพุ่นบ่
ดึงสิไหม
จังไหน
ดึงสิไหมดึงไปตรง
ให้ให้มันหมุนไปพี่
แมน
คือ คือแบบ
เจ้าเห็นว่าก็จังดึกหินแมน
ดึกเลย แมน
จำสิเห็นบ่
ดึกก้อนหินแมน
ขันเจ้าว่าทางเจ้าเฮงสิก็ได้นี่
เออ
เออเออสิจะมามือสายได้ปะ
เออสิก็ได้เออได้
มือสายบ่บ่ของมือขวาวะ
จับจับมันไว้เด้อเห็นเหรอ
คือใส่บ่ของ มันใจบ่นี่สร้างติ๊กเนี่ย
จากว่ามันคนละแบบเนาะ
มันของของมันไอ้ที่
เมื่อกี้นี่คือปล่อยดีแท้เมื่อกี้เนี่ย
จังวะ
ที่นำมาเบิ่งอยู่มันบ่เอียงหลายเลย
เมื่อกี้ปล่อยดีอยู่เนี่ย
<coughs> เมื่อกี้นี่ปล่อยดีเนาะเมื่อกี้เนาะ
นี่ของข่อยว่าจำก็มู
เป็นยังไงความรู้สึกจากปล่อยบังตะไลขึ้นแล้วเทียแรกเฮา
โอ้ยโล่งเลยวะ
โล่งเลยวะ
บ่คักเลยวะ
กลางร่มพร้อมเด้สุดยอดเลย
แม่น โอ้ยเที่ยงซีรีส์ขึ้นเนาะเฮาเนาะ
เสียงที่รีขึ้นสุดยอด
เอาอีกบังนึงเอาอีกบังนึงเอา
เอาพี่น้องครับผมลองอีกครับพี่น้องครับผม เอาละครับพี่น้องสร้างตีเข้า โอ้ปาดพี่น้องไปแล้วพี่น้องขึ้นดี พี่น้อง ปาดโถ
หูมันดีอยู่สิ สมัยอัดเสมอสมัยเดียวอัดบ่เสมอ
ปาด ขึ้นดีพี่น้อง
ของไอ้เตี้ยมันอัดอันครั้งนึงเป็นทับครั้งนึงเป็น
พี่น้องครับผมเข่าขี้ฟ้าแล้วพี่น้องครับผมพญาแถนดึงไว้แล้ว
โอ้ยเห็นว่า
<laughs> ตกว่าน้อบัดนี้ตกว่าน้อพี่น้องเอ้ย
โต๊ะเนี่ยอยู่นี่
ที่ลงไว้แท้ล่ะเห็นบ่
เขาจะ
ของเจ้าของเจ้ามาอัดบ่เสมอมาเล่น
ลงไหม เห็นปะ
อยู่ใส่ล่ะสร้างติ๊กเห็นบ่
บ่ขึ้นบ่ขึ้นอันนี้มันอัดเสมอนี่
นี่นี่ นี่
เสียบ่เสียบ่สี่แน่สี่แน่
นี่
นี่เร็วนี่เร็วนี่
นี่ เร็วๆลงมาเร็วนี่ นี่ นี่ดิ่งดิ่งดิ่งลงนี่
ไก่บ่
นี่ตัวตัว
โอ้เนี่ยเห็นเราพี่น้องกันครับ เป๊ะ
นี่นะ
เรียบร้อยพี่น้องตกแล้วครับผม
ดีกว่าลงให้อันเถียงหน้าให้เจ้า
<laughs> ครับพี่น้องบังตะไลเฮา
โอ้ดีวะดีวะไปดีวะ
เนี่ยเทียแรกในชีวิตเฮาพี่น้องก็คือ
สองบังสองบัง
ผ่านเราสร้างติ๊กผ่าน
โอ้มาตัว
ครับพี่น้องที่บังตะไลเฮาก็เรียบร้อยครับ
โยนดีวะ
ของไอ้ที่กับ
พี่น้องขึ้นดี
ของไอ้ที่กับของไอ้ทอมมันฟังนี้สิอัดเนี่ย
ขึ้นดีครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับผม
เราฟังนี้สิบ่มีสัตว์เนี่ยสังเกตบ่
คลิปนี้นะครับผม คลิปบังตะไลเฮาครับพี่น้องผู้ใดเขาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมกดระฆังข้างขวาครับพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปม่วนๆต่อไปนะครับพี่น้องครับผมโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปตะไลเข้าไปเบิ่งกันได้หลายครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าครับ
หัน หันบ่มีความอันตรายมันก็ใครอยู่